วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของมาตราแม่กบกันนะคะ
ครับเขียนไว้ที่ไหมครับ
โต
ซึ่งเป็นแม่สุดท้ายแล้วใช่ไหม
เขียนไว้ที่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ค่ะ มาดูความหมาย ของมาตราแม่กบ
เขียนวันที่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขียนวันที่ไหมครับ
วันที่ไม่ต้องเขียนแล้วค่ะ เพราะเราเขียนตามคำบอกไปแล้วเนาะอ่ะมาดู มาตรากบหรือแม่กบ
ผมเขียนไปแล้วครับ
มันไม่ใช่มีแค่บอใบไม้ตัวเดียวใช่ไหม มีเพื่อนๆตามมาด้วยมีตัวอะไรบ้างอ่ะตัวอะไรคะบอใบไม้แล้วก็
ใช่ค่ะ ปอใบไม้ปอปลา
อ่ะปอปลาพอพาน
พอพาน พอพาน
พอฟัน
พอพาน
อ้าวพอสำเภาเป็นตัวสะกดมีกี่ตัวเนี่ย
พอสำเภา
บอใบไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวใช่ไหม
มีห้าตัว
มันอ่านออกเสียงเป็นบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ทีนี้อย่างเช่นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นครูพูดบ่อยเลยนะสระเสียงสั้นใช่ไหม
ใช่ จับ
อ่ะเช่นคำว่าอะไร
เสพ
จอ
จับ
อะบอ
จับ
ตับสออีบอ
เส สิบ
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 ตออุบอ
อุป
ตุบไม้โท
ไม่ถูก
ตุ๊บ
ตุก ตุก ตุ ตุตะ ตุ
เออ ตุ๊บตับ ต่อไปค่ะคำว่าคอเอา
คารพ
เขาเขาอะไร
เคารพ
อ่าเขารูป
เคารพ
ต่อไปผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น
แส
สอแอบอแสบ
แส บ แส
นะ
บเรียบ
รอเอียบอ
เรียบเรียบ
เรียบรอรออบอ
กรอบ
กรอบ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างคำ อ่ะ อันนี้รูปอะไรคะ รูปอะไร
ลูกจอบค่ะ
จอบค่ะ จอบเป็นบอใบไม้สะกดใช่ไหมจออบอจอบ อันนี้สะกดตรงตัวเนาะ ต่อไป อันนี้ไม่ตรงและไม่ใช่บอใบไม้และจะเป็นตัวอะไรสะกดเนี่ย
ตอน
ทับเนี่ย
อเพลา
ครับ
อ่าพอพานสะกดแต่เราออกเสียงเป็นบอใบไม้ใช่ไหมคะ ทออะพอ ทับ พออีพี
คะ
ครับ
อันนี้ทับพีทีนี้จะให้เราอ่านพร้อมกัน ดอกอะไรเนี่ยสีแดงๆเนี่ย
ดอก ดอกกุหลาบ
กุหลาบรูปภาพตะเกียบยางลบ
อ่ากุหลาบรูปที่สองมีอะไรมีทะเลมีภูเขาเนี่ยเขาเรียกว่า
รูปภาพ
ลูก
รูปภาพคำที่สามค่ะอะไรเนี่ยมี
ตาเกียบ
ตะเกียบ
อ่าตะเกียบอันนี้ล่ะเราใช้เป็นประจำเลย
ยางลบ
ยาง
ยางลบง่ายไหม ง่ายเนาะต่อไป อ่ะมา อ่านจากคำนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม งออบอ
งอก
ไม่งอ
งอก
งอก
งออบอ
งอก
งอบ กรออาบอ
งอก
กลา
กราบอ่ะเก่งมากตินตินต่อไปค่ะคำว่า
กลา กราบ
สออาบอ
สา
ตา
ตา
คำนี้ค่ะกรอบอ
กอ
กรอบอ่ะอ่านเองเลยทีนี้ หอมอ
หมอ
บอ
มอ มอ
หมอบ อ่ะต่อไปค่ะ
ปลอบ
อ่าปลอบอ
รอบ
ปลอบ
รอบ กลอ
อ่ะต่อไปคำนี้ล่ะ
โทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์ค่ะคำต่อไป
ศัพท์ ธูปเทียน
ธูปเทียนคำต่อไปค่ะ
หาบ
อ่าหาบรอเอเรไม่เอก
เล
เล
ไม่เลลูกรอเอเรไม่เอกเร่หาบเร่
เล่
อ่ะต่อไปค่ะผักอะไร
ผักตบชวา
ผักอะไรคะ
ผักตบชวา
อ่าผักตบชวาต่อไป
นกพิราบ
นกพิราบนกกระจิบ
อ่านกพิราบต่อไปค่ะ
นกกระจีบ
นก นกกระจิบตั้งพับเรียบ
นกกระจิบ
พับเพียบ
อ่านั่งพับเพียบ
ช่าง
ช่างอะไร
ช่างอาภัพ
เออช่างอาพับสุดท้ายคำที่ห้าอ่านพร้อมกัน
แบบทดสอบ
แบบทดส
อ่าแบบทดสอบทีนี้ก็มาถึงแบบทดสอบของเราคือให้หาอะไร
อบ
หาอะไรคะ
หาคำที่เป็นแม่กบ
อ่าตัวสะกดแม่อะไรเนี่ย
อาสิบคำ
แม่กบมา
แม่กบ
สิบคำนะคะ
สิบ คำ
เมื่อทบทวนแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ